วิตามินเตรียมตั้งครรภ์นะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรก็ขอสรุปสั้นๆ 4 เรื่องแล้วกันค่ะในเรื่องของโฟลิกที่คุณหมอบอกว่าต้องนะคะคือต้องกินนะคะเพราะว่าตัวนี้สำคัญมากในเรื่องของการที่จะลดความเสี่ยงทารกพิการแต่กำเนิดนะคะไม่ใช่แค่ว่าบำรุงนะคะอันนี้คือลดภาวะความเสี่ยงตัวอื่นอาจจะเป็นในเรื่องของการบำรุง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะให้ตั้งครรภ์ง่ายหรือว่าบำรุงทารกให้มีการพัฒนาการที่ดี
ค่ะ
2 ก็คือพวกมัลติวิตามินและก็แร่ธาตุรวมนะคะสามารถกินแบบตัวรวมๆได้เลยคุณหมอก็จะเน้นไปที่ธาตุเหล็กแคลเซียมวิตามินดีซิงค์พวกนี้นะคะที่จะทำให้ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงทุกอย่างเนี่ยเป็นปกตินะคะต่อไปนะคะตัวที่ 3 คือ Fish Oil นะคะคุณหมอบอกว่าจริงๆทานได้มาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์นะคะเพราะว่าตัวนี้นอกจากจะช่วยลดอัตราการตกไข่แล้วเนี่ยนะคะยังช่วยบำรุงสมองของทารกนะคะรวมถึงการพัฒนาจอประสาทตาต่างๆแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดสำหรับตัวที่
ค่ะ
4 โคเอนไซม์ Q10 นะคะสำหรับผู้หญิงที่อายุมากๆนะคะรวมถึงคนที่อยากจะทำเด็กหลอดแก้วพวกนี้ก็แนะนำทานได้เลยตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะประมาณ 30 มิลลิกรัมต่อวันผู้หญิงและผู้ชายเพื่อเพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่เพิ่มคุณภาพของสเปิร์มเพิ่มพลังงานนะคะให้ตัวอ่อนมีการแตกตัวพัฒนาการเป็นไปตามเกณฑ์รวมถึงตั้งครรภ์แล้วก็ยังสามารถทานได้เพื่อเพิ่มพลังงานในการแบ่งเซลล์ของทารกในครรภ์นะคะแล้วสุดท้ายแล้วก็คืออยู่ในวิตามินรวมนั่นแหละที่คุณหมอจ่าย